แน่นอน นี่คือสคริปต์วิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ 900 คำเกี่ยวกับ รถไฟ Heavenly Trackline 2025 ในรูปแบบภาษาไทยเหมาะสำหรับช่อง YouTube ของคุณ ขีดขีดขีด ในปี 2025 นี้วงการรถไฟไทยได้ก้าวไปอีกขั้นด้วยการเปิดตัวโครงการรถไฟสุดล้ำที่ชื่อว่า Heavenly Trackline หรือที่เรียกกันในภาษาไทยว่า เส้นทางสวรรค์ โครงการนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่ระบบขนส่งสาธารณะธรรมดา แต่ยังเป็นการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีล้ำยุค การออกแบบที่งดงาม และประสบการณ์การเดินทางที่เหนือระดับ เส้นทางของรถไฟ Heavenly Trackline ได้รับการออกแบบให้ครอบคลุมพื้นที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของประเทศไทย เริ่มต้นจากกรุงเทพมหานครมุ่งหน้าสู่จังหวัดเชียงใหม่โดยใช้เวลาเดินทางเพียง 4 ชั่วโมงครึ่งเท่านั้นตลอดเส้นทางนี้ผู้โดยสารจะได้สัมผัสกับวิวทิวทัศน์ธรรมชาติที่สวยงาม ทั้งภูเขาป่าไม้และชุมชนท้องถิ่นโดยเฉพาะในช่วงที่รถไฟวิ่งผ่านพื้นที่ภาคเหนือของไทย ซึ่งเป็นจุดเด่นที่ได้รับการขนานนามว่า Heavenly View เพราะสามารถมองเห็นทะเลหมอกในยามเช้าและทุ่งดอกไม้บานสะพรั่งในฤดูหนาวได้อย่างชัดเจน รถไฟขบวนนี้ใช้เทคโนโลยีล้ำสมัยจากประเทศญี่ปุ่น ผสมผสานกับงานออกแบบของนักสร้างสรรค์ไทย ภายในตู้โดยสารถูกออกแบบให้กว้างขวาง มีระบบลดแรงสั่นสะเทือนทำให้ผู้โดยสารรู้สึกนุ่มนวลตลอดการเดินทาง ที่นั่งชั้นธุรกิจสามารถเอนนอนได้ถึง 160 องศา พร้อมระบบหน้าจอส่วนตัวเชื่อมต่อ Wi-Fi และสามารถสั่งอาหารหรือเครื่องดื่มได้จากหน้าจอทันที ส่วนที่นั่งชั้นพรีเมียมจะมีพื้นที่กว้างเป็นพิเศษเบาะหนังแท้ปรับอัตโนมัติพร้อมห้องน้ำส่วนตัวและบริการเครื่องดื่มร้อนเย็นฟรีตลอดการเดินทาง จุดเด่นอีกประการของ Heavenly Trackline ก็คือ Sky Dome หรือห้องโดยสารกระจกใสที่ตั้งอยู่บนชั้น 2 ของขบวน ซึ่งเป็นจุดชมวิวแบบพาโนรามาสามารถมองเห็นทิวทัศน์รอบด้านได้แบบ 360 องศา และในเวลากลางคืน Sky Dome จะเปลี่ยนเป็นห้องชมดาวพร้อมระบบฉายภาพดวงดาวจำลองตามตำแหน่งจริง สร้างประสบการณ์ที่ใกล้เคียงกับท้องฟ้ายามค่ำคืนจริง ๆ เหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวคู่รักหรือครอบครัวที่ต้องการช่วงเวลาพิเศษร่วมกัน อาหารและบริการบนรถไฟก็ไม่ธรรมดา เมนูที่ให้บริการเป็นเมนูฟิวชั่นไทยญี่ปุ่น โดยเชฟผู้เชี่ยวชาญจากโรงแรม 5 ดาว มีทั้งข้าวหน้าปลาแซลมอนเทริยากิ ต้มยำกุ้งเสิร์ฟพร้อมข้าวสวยหอมมะลิ และของหวานอย่างโมจิชาเขียวกับมะม่วงน้ำดอกไม้ นอกจากนี้ยังมีเมนูมังสวิรัติและฮาลาลรองรับผู้โดยสารทุกกลุ่ม อีกหนึ่งความน่าประทับใจของโครงการนี้คือความใส่ใจด้านสิ่งแวดล้อม รถไฟ Heavenly Trackline ใช้ระบบพลังงานไฟฟ้าแบบไฮบริดซึ่งสามารถสลับการใช้พลังงานจากแหล่งสะอาด เช่นแสงอาทิตย์หรือพลังงานลมที่ติดตั้งไว้ตามสถานีรถไฟตลอดเส้นทาง อีกทั้งยังมีระบบรีไซเคิลน้ำในห้องน้ำ และการจัดการขยะอย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้การเดินทางในครั้งนี้ไม่เพียงแต่สะดวกสบาย แต่ยังเป็นมิตรกับโลกอีกด้วย ในส่วนของสถานีที่ให้บริการ Heavenly Trackline ก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นแต่ละสถานีได้รับการออกแบบตามอัตลักษณ์ของท้องถิ่น เช่นสถานีพิษณุโลกที่ตกแต่งด้วยลายเครื่องเบญจรงค์ สถานีลำปางที่ใช้สถาปัตยกรรมล้านนา และสถานีเชียงใหม่ที่มีสวนดอกไม้กลางแจ้ง และตลาดชุมชนพื้นบ้าน ให้ผู้โดยสารได้สัมผัสวัฒนธรรมท้องถิ่นระหว่างการเดินทาง ตารางเวลาเดินรถของ Heavenly Trackline มีให้บริการวันละ 6 เที่ยวโดยแบ่งเป็นเที่ยวเช้าบ่ายและค่ำซึ่งเที่ยวค่ำจะได้รับความนิยมสูงสุด เพราะผู้โดยสารสามารถชมวิวกลางคืนจาก Sky Dome ได้อย่างเต็มที่ราคาตั๋วโดยสารมีตั้งแต่ 850 บาทสำหรับชั้นประหยัดไปจนถึง 4,200 บาทสำหรับชั้นพรีเมียม Sky Dome ซึ่งรวมอาหารครบ 3 มื้อและบริการพิเศษต่างๆ ไว้ครบถ้วน โครงการ Heavenly Trackline ไม่ได้เป็นเพียงแค่การเดินทางเท่านั้น แต่ยังเป็นส่วนหนึ่งของแผนยุทธศาสตร์การท่องเที่ยวไทย 2025 ที่มุ่งเน้นการเชื่อมโยงเมืองท่องเที่ยวเข้ากับระบบขนส่งสมัยใหม่ และสร้างภาพลักษณ์ใหม่ของประเทศไทยในเวทีโลก ถือเป็นการปูทางสู่ยุคใหม่ของการเดินทางที่เน้นประสบการณ์มากกว่าจุดหมาย หากคุณเป็นคนที่หลงใหลในการเดินทาง ชื่นชอบความสะดวกสบายและอยากเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ กับธรรมชาติและวัฒนธรรมของไทย Heavenly Trackline คือคำตอบที่สมบูรณ์แบบที่สุดในปี 2025 นี้ ขีดขีดขีด หากคุณต้องการให้เพิ่มเติมเสียงพากย์หรือเอฟเฟกต์สำหรับการตัดต่อวิดีโอ แจ้งได้เลยครับ